น้องน้องน้องใจพี่เริ่มหายเช้าเที่ยงสายอยากจะพบหน้า มองตรงตรงเธอเดินเข้ามา ใจมันอยากจะร้อง
ตื่นไปโรงเรียน ตื่น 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 ตื่น
แม่ก็เบี้ยบาทไปซื้อปากกาติดแล้วนะ เจ้า เจ้า ไปไหนกันหมด ไปนั่งเป็นอ๊อดอยู่ใต้ต้นตอ ไอ้เท่งไปนั่งเล่นโป๊ะ แอดกับเด็กกันเงินแซ่บ
ตีบ
โอ้ย รถนี่ก็ได้อยู่หรือ บอกว่าให้ซื้อรถฟีโน่ไม่ซื้อให้
เขาบอกว่าไม่เบี้ย
มาติดเลยเด้อ ตอนแรกมา เร็วเร็วเร็ว
ไปเลยโรงเรียน ยากว่า
โอ้ รถดับเวลา หัวเตียนวอดร้านนะว่าบอกแม่นะว่าซื้อฟีโน่ไม่ซื้อให้ รุ่นแล้ว วันนั้นรุ่นตกแล้ว
อ้าว หยุด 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 ทำไมถึงมาเรียนสาย
แล้วหัวเตียนบอกนี่กูเหรอ อ๋อ เบี้ยไม่มีซื้อรถคันใหม่ ตายางก็ไม่ได้ตัด ฝนก็ตกใส่หนัก
ทำไมแต่งกายไม่เรียบร้อยนี่
เออ เดี๋ยวจะใส่ให้ก็ได้
เอาใจ เอาใจ เอาจอดรถให้ดีก่อนตา
ว้าว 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 กูนี่นักเลงแล้ว
เอาเรียนไป
อุ้ย นักเลงตายโหง กูนี่ไม่รู้ใครนักหนา วันๆ ได้ได้
เดี๋ยวดูเว้ย เดี๋ยวไปทำการบ้านน่ะ เร็วๆ อ่ะ จี้ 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 เร็วๆ
กูมา กูมา
กูมา กูมา เอ้า นั่งลง นั่งลง
นักเรียนเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
มากเลยนะคะ เรียบร้อยทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนเรื่องของอวัยวะสืบพันธุ์กันต่อนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ชอบเลยครับครู
เห็บหมาเป็นอะไรคะ
เจ็บขี้กู
เจ็บขี้ ไปทำค่ะ
ครับ ขออนุญาตครับ
เจ็บ โอ้ย หยุดแล้วเนี่ย
เธอคนดีขี้นานแล้วนะ เต้าเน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 า กำลังออกมาหนึ่งบ้องเลยเด้ แนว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  ปะกี้ไม่ชุดสักทีนี่เด้ แล้วมาตั้งเพลงตั้งคงตั้งเรียน เจ็บหวานไปหมดแล้วเด้ โอ้ย ว่างไปเจ้าอ่ะ อุ้ย ครูครับ ขออนุญาตครับ
เชิญค่ะ โทรศัพท์ให้ค่ะ แป๊บนึงนะคะ ค่ะ ค่ะค่ะ อ๋อได้ค่ะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ โอเคนะคะนักเรียนเดี๋ยวครูขอไปธุระแป๊บหนึ่งนะคะอยู่ในห้องให้เรียบร้อยให้น่ารักเหมือนตอนนี้นะคะเข้าใจนะ
พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตา
30 30ลุกขึ้นหน่อยฮะ
น้องอายุ3
ต้นมาแล้วกูได้ลาว